สวัสดีครับพายแมชชีน Channel ครับผมวันนี้เราก็ อยู่กันที่หน้างานทองหล่อเหมือนเช่นเคยนะครับผม อัปเดตหน้างานนะครับ เนี่ยครับผมวันนี้ผมก็ กดเสาเข็มไปแล้วครับผมแล้วก็เดินมานะครับ ยกตู้ ไปเก็บไว้ที่มุมเดิมแล้วนะครับผมนะครับอัปเดตหน้างาน เนี่ยทีนี้ก็ไวแล้วนะครับผม ทำงานได้เร็วแล้วนะครับผมไม่ไม่เกะกะอะไรแล้ว ไม่ติดขัดอะไรแล้วนะครับผมเพราะว่าจะขยับมาเรื่อยนะไม่มีอุปสรรคแล้วนะครับ ทีแรกก็ ยกตู้ออกมานะครับผมเพราะว่าใต้ตู้มันมีมี มีเสาเข็มนะครับผมมีตำแหน่งเสาเข็มก็ยกเหวี่ยงออกมาใช้เครนเราเนี่ยเหวี่ยงออกมานะครับ พอเดินเข้าไปกดเสร็จแล้วเราก็ขยับมา ขยับออกห่างแล้วก็ เหวี่ยงตู้กลับไปที่เดิมแล้วนะครับผมเนี่ย ทีนี้ก็ทำงานราบรื่นแล้วครับ เนี่ยครับผมก็ไล่ขยับริมรั้วมานี่นะครับ ไปจบตรงที่มอเตอร์ไซค์นี่นะครับผม เนี่ยครับผม อัปเดตหน้างานนะครับ ช่องนี้ก็เป็นช่องการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกับเสาเข็มนะครับผม เพราะว่าบริษัทที่ผมทำงานอยู่นั้นเป็นบริษัทผลิตและจำหน่ายเสาเข็มสำเร็จรูปมอกนะครับ ทุกขนาดทุกรูปแบบนะครับผมมีครบจบที่เดียวนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเครื่องตอกเครื่องกดระบบไฮดรอลิกนะครับเสียงไม่ดังไม่สะเทือนนะครับผม เนี่ย สายอาชีพนะครับ ชุดผมเขาก็ เรียกว่าฝ่ายสนามนะครับผมบริษัทผมก็มีหลาย หลายแผนกนะครับผม ฝ่ายขนส่งฝ่ายขายฝ่ายการตลาดฝ่าย วิศวะนะครับมีทั้งหมดเลยครับผมมีเซอร์วง survey มีโฟร์แมนมีหมดนะครับผม ไม่ว่าจะทำงานด้านไหน อยู่ในไลน์ในแพนะครับ มีทุกตำแหน่งนะครับผม อืม อยู่ในเมืองนะครับผม รถเป็น รถสกปรก ล้อติด ตมก็ไม่ได้นะครับต้องล้างออกก่อนนะครับผม ไม่งั้นโดนเทศกิจล่อเอานะครับ โอเคครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม สำหรับช่องนี้นะครับผมพายแมชชีน Channel ครับสายอาชีพ ทีมผมก็ ถ้าสนใจก็ยังยังขาดคนอยู่อีกนะครับ ขาดอีกสองตำแหน่งนะครับผม ทีมหนึ่งเขาให้หกหกคนนะครับ แต่ตอนนี้ทีมผมมีสี่คนนะครับขาดอีก สองตำแหน่งนะครับขาดอีกสองคน จะเป็นคู่สามีภรรยาก็ได้นะครับหรือว่าหนุ่มโสดก็ได้นะครับ ชายหนึ่งหญิงหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ว่า ผมก็ต้องการ บุคลากรที่มีคุณภาพครับผม ต้องการผู้ชายหมดนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม ในความสามารถส่วนตัวก็ เชื่อมเป็นก็จะดีที่สุดนะครับผม ขั้นต่ำเบื้องต้นก็ได้วันละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นค่อยเพิ่มตามลำดับครับผม สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับโอ ชั่วโมงละแปดสิบ บาทนะครับเป็นโอเสาเข็มนะครับผม ไม่ใช่โอชั่วโมงทำงานนะครับ อย่างสมมุติว่า เสาเข็มมีโอต้นที่ห้าขึ้นอย่างเงี้ยสมมติว่าวันนี้เรากดได้สิบต้นอย่างเงี้ยเราก็ได้โอห้าชั่วโมงไปเลยนะครับไม่ต้องคิดมาก กินกันง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับผม แล้วถ้าดิน ดินดีอะไรแบบนี้นะครับ ไม่ยุบไม่ฝนไม่ตกนะครับก็ทำงานได้รวดเร็วนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พอสังเกตเพียงเท่านี้นะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีโชคดีครับ ถ้าใครสนใจก็ แอดใต้คอมเมนต์มาได้นะครับอยากมาทำงานด้วยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีโชคดีครับผมนึกถึงงานก่อสร้างเสาเข็มคุณภาพนึกถึงเรานะครับผม บ๊ายบายครับ